เนี่ยอะไรทุกอย่างเนี่ยวันนี้แพ้นะครับในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะดีกว่านี้อีก
สนับสนุนโดยไก่ย่างห้าดาว
มาติดตามครับเบื้องหลังคู่ เอกของรายการครับแพรวพราวเพชรยินดีคารามี่ครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกลงมาและสำเร็จนี่ครับพูดกับลูกเสียครับพูดกับเสี่ยโบ๊ท
บอกว่ามันต้องรีบ
นี่ครับเสี่ยโบ๊ทวีดีโอคอมาครับ
โดนครับโดนสอบแล้ว ตื่นเต้นครับ
แล้วผมโยนเหรอหรือยังไงพี่หรือให้ผู้บรรยายภาค
ฮะ
จะดังไรเถื่อ จมูกแตกนิ้ว เดือน จะไหนจุ
ไม่ถึงไง
ฝ่าวผู้รู้ที่มันจะฝ่าวไปใส่
เป้าเอง
ยกแรก3 ยก 4ก็มันเตะบนน้ำไม่ย่างเข้าไปเลย
อ๋อมันเจ็บบนนัก
ไอ้
เราลูกเก่งยังไง
เออ
แตกเงาเลยปะเนี่ย
ดัง เดือดกำเดาหรอ
เลือดมันออกบ่อยแล้วทั้งนั้น
มันไกลไม่ได้หน่อยเอามาที่นี่มาท่าอัดดังไปด้วย
สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
เป็นไง
ก็เต็มที่ครับ
เจ็บไหมอ่ะ
ก็เลือดแต่นิดหน่อยครับ
โดนจังหวะไหน
จังหวะบวกเขาน้องเขาจะลงมาดี
โอ
มั่นใจเกินไปครับ
้ มั่นใจเกินไป
ครับ
โอ้วันนี้ทำไมถึงรีบน็อกเร็วอ่ะน้องชายเพราะอะไร
ก็อยากให้ตัวเองมั่นใจอยากรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อไฟก่อนชนะยังไม่เท่านี้นะ
ครับ
ไฟนี้ชนะเป็นไง
ก็ ขออีกไฟหนึ่งดูดีครับ
ขออีกไฟหนึ่ง
ยังมั่วอยู่ครับ ครับ
แล้วคิดว่าร่างกายมาถึงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องชายไฟนี้ได้หายใจ
80 90ครับ
น้ำหนักเป็นไงเวทนี้
ก็ขอขึ้นอีกสัก15ครับลองดูอีกไฟหนึ่งครับ
คู่ชกเป็นไงอ่ะโฟวิน
ก็ น่าเขาแข็งอยู่ครับใหญ่ เย็บ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ผมก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทขอบคุณเสี่ยแบงค์เสี่ยหมูครับ ครอบครัว ดีครับ
ครับ
ที่ช่วย เป็นกำลังใจให้ผมครับ
พูดถึง FC แฟนคลับหน่อยครับ
ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ ผมก็ขอให้แฟนมวยทุกท่านติดตามผมตลอดไปนะครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับน้องชาย แพรวพราวก็ประสบความสำเร็จครับวันนี้เป็นไฟที่2ครับ คว้าชัยลงมาชนิดไม่ครบยกครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับ ต้องกราบขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวรอ พักประมาณครึ่งชั่วโมงครับแล้วติดตามช่วงที่2ครับ
นกเอาจับเรา
แต่หน้าแล้วเป็นยังไง
ครับผม
ต้องการกด นะ
หลังแล้วก็ถือไอ้เนี้ย ไปให้เขาที่พันมือที่ครับ
แทงหน้า
กดแทงหน้าแล้วพี่ กดแทงหน้ากดหน้าแทง
น้ำหนักโคแค่เท่าไหร่ 112ก็พอเนี่ย เวลายืนน่ะดูเหมือนใหญ่แต่น้ำหนักนี่
เล็ก
112
เวทเขาเล็ก
เออเล็กนะ เขาต้องต่อย12 แค่จะลดนิดเดียวเอง
สวัสดีน้องชายฟื้นยัง ดีขึ้นแล้วนะ
ครับ
เป็นไงจังหวะนั้น
มึนครับ
ไอ้ใหม่ ครับแล้วคิดว่าเวทนี้เป็นไงน้องชายใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไปครับ
ทุกที่เวทเรานี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
112 113 112ก็ได้
เวทนี้ปล่อยมาเนาะ
ก็ไม่ปล่อย
แรงปะทะเราก็สู้ต้านไม่ไหว
ครับ
จาก112ใช่ไหม12 3ปล่อยเวท
แล้วเราหยุดไปนานไหมครับน้องชาย
นานครับ แต่โควิดก็ไม่ได้ต่อย
เสียดายไหม
เสียดายครับ
ถ้ามีโอกาสอยากแก้มือไหม
ก็ต้องรอดูน้ำหนัก
รอดูน้ำหนักพูดอะไรกับ FC หน่อยครับ
ก็ขอโทษด้วยครับที่วันนี้ทำไม่ได้ผ่านครับ ก็เดี๋ยวจะตั้งใจซ้อมใหม่ครับจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับน้องชาย ครับโฟวินครับ เราไปพลาดครับ วันนี้ก็ ไม่สามารถคว้าชัยได้ก็ต้องกราบขอบคุณ FC แฟนคลับครับที่มาติดตามรับชมในวันนี้ครับ กราบสวัสดีครับ